ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับวันนี้อยู่กับ ครูแมนนะในช่อง
เบลแมนแมนนิ่งเก้าครับ
ครับโอเคนะครับไปฝากติดตามช่องครูแมนด้วย วันนี้นะครับเราจะไปปล่อยสัตว์น้ำใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ปล่อยสัตว์น้ำทะเลครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะคลิป vlog นะที่พาไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ใช่ครับ
นี้เรามาทำอะไรครับ
มาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับ ปล่อยอะไรบ้าง
ปล่อยหอยพอกหอยจุ๊บแจงปูทะเลแล้วก็ปลาครับ
ปล่อยหอยพอกหอย ทะเลแล้วก็ปลาบาง
มีตัวอื่นไหมครับ
ไม่รู้ครับ
คิดว่าอากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง
สดชื่น
สดชื่นดีไม่เหมือนในห้องที่คุยกันเสียงดังครับ
อ๋อที่นี่ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
มาอยู่ที่นี่ไหมครูปล่อยไปที่นี่
ไม่ครับ
ไม่เอา ครับวันนี้คิดว่าจะทำอะไรกัน
ปล่อย
ครับ
ปล่อยสัตว์
อ๋อปล่อยสัตว์เนาะอากาศดีไหม
อากาศดี
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
อ๋อดีชอบที่นี่ไหมครับ
ชอบมากมาเยอะ
อ๋อ อ๋อก็มาเยอะนะอยู่ที่นี่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ไหมครับทิ้งไว้ที่นี่เลยดีไหม
ไม่
ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดี
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่างๆที่นี่กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าครับเดี๋ยวนี้เราจะไปไหนต่อ
ไปรู้จะ
ไปป่าชายเล
อ่า น่าใช่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปที่จุดปล่อยปลากันเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ ทั้งสองคนนี้นะครับไปติดตามได้นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวไอทางด้าน
ในช่องครู
ด้านขวาบนนะครับไปติดตามกันได้นะครับให้เด็กๆว่า พูดเนาะเกี่ยวกับว่าเรามากันที่ไหนเนาะใช่ป่ะ
อะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับ เป็นไงครับกับที่นี่วันนี้
ดีครับดีครับรู้สึกมีบุญมากเลยครู
มีบุญยังไง
ผมอยู่ทุกคลิปแล้วนะครับ
<laughs>
คลิปแรกคลิปแรก
เล่นมุกแล้วต่อดิ
น้องยังไม่ดี
เล่นมุกแล้วต่อ
ตรงไหนครับ
มุกที่ดังที่สุดอะว้าวว้าวอ่ะ
ว้าว แค่นี้พอครับพี่
คลิปนั้นเป็นไงบ้างครับพอออนเข้าไป
ผมไม่ได้ไปดูเลย
เอ้ยไม่กล้าดู
อายตัวเอง
ทำไมอ่ะ
มันหล่อเกินอ่ะ
อ๋อหลอกเกินใช่ไหม
โม้ไปงั้นแหละ
คิดว่าขี้โมไหม
โม้มากเลย แอคอย่าแอค หลุดลงไปคลิปนี้คุกเข้า
ฝาก Facebook ฝาก ไอ จี ให้สาวๆติดตามเปล่า
Facebook หลุยปีเตอร์เงินถมครับ
อะไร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 ไม่เกี่ยวสัมภาษณ์กันอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าพูดอย่าพูดอะไร อะไรอ่ะ
อ่าเปิดมามา อ่าครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันครับ
ไปปล่อยปูกันครับ
ที่สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ
ครับโอเคนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆปล่อยปูกัน ใช่ไหม ครับโอเคนะครับตอนนี้พอดีติดไมค์เนาะก็เลยสัมภาษณ์ยากไปนิดหน่อยนิดนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวันนี้นะครับเป็น Vlog นะที่พาไปดูกิจกรรมในการปล่อยปลานะครับของเด็กๆนะโรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเทปหน้าจะพาไปที่ไหนอย่างไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับคลิปใหม่เรามาทุกวันเสาร์นะครับเวลา เก้านาฬิกานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ